ในข้อเจ็ดครับเขาบอกว่าขุนนะครับเขาต้องการซื้อสีนะครับสามสีนะครับสีเหลืองสีแดงสีส้มมาระบายในกระดาษนะครับ สีเหลืองสีแดงสีส้ม อย่างสีส้มเนี่ย คือคือทั้งสามสีเนี่ยตอนเนี้ย ที่ร้านเครื่องเขียนเนี่ยมีสีสามสีนี้อยู่แล้ว มีสีสามสีนี้อยู่แล้ว แต่ว่า อย่างสีส้มเนี่ย ก็สามารถที่จะซื้อสีแดงกับสีเหลืองมาผสมกันแล้วให้เกิดเป็นสีส้มได้ นะครับ อ่ะ ก็บอกว่าสีแดงเนี่ยขวดหนึ่งแค่สิบบาทเอง สีเหลืองเนี่ยขวดหนึ่งแค่ยี่สิบบาทเอง สมมุติได้เล่นนะใช้แดงหนึ่งขวดผสมเหลืองหนึ่งขวดเนี่ย ออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นได้สีส้มปริมาณสองขวดถูกปะ เนี่ยลองนึกดู ถ้าเอาแดงหนึ่งขวดเสียตังค์แค่สิบบาท เอาเหลืองหนึ่งขวดเสียตังค์อีกยี่สิบบาทแปลว่าเสียตังค์ทั้งหมดสามสิบบาท เอา สองสีเนี่ยมาผสมกัน ปริมาณของสีแต่ละสีอย่างละขวด ดังนั้นเมื่อผสมกันมันจะกลายเป็นสีส้มจำนวนสองขวดเลยถูกป่ะ จะได้สีส้มจำนวนสองขวดราคาลงทุนไปแค่สามสิบเอง ถ้าเราซื้อมาผสมเองถ้าขุนเขาซื้อมาผสมเองนะ อืม นี่คือแบบถ้าแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ ใช้แดงหนึ่งขวดผสมกับเหลืองสองขวด แดงหนึ่งขวดเสียสิบบาท ใช้เหลืองสองขวดขวดละยี่สิบสองขวดก็ สี่สิบ เขาก็จะหมดเงินไปห้าสิบบาทเขาก็จะได้สีส้มจำนวนสามขวดอย่างนี้พอนึกออกไหม ลองฟังอีกทีลองฟังอีกที ถ้าเขาไม่ได้ผสมแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ใช้แดงกับเหลืองเท่าๆกัน แต่ใช้เหลืองเยอะเนี่ย เอาแดงขวดหนึ่ง ผสมกับเหลืองสองขวด มันก็จะได้ปริมาณสีเป็นสามขวดถูกปะ โดยสีที่ผสมแล้วมันจะเป็นสีส้ม จะได้สีส้มสามขวด ลงทุนไปเท่าไหร่ แดงหนึ่งขวดก็สิบบาท เหลืองสองขวดขวดละยี่สิบ ก็จะหมดกับสีเหลืองไปอีกสี่สิบบาท แปลว่าลงทุนไปห้าสิบบาทจะได้สีส้มสามขวด ถ้าเอามาผสมเองนะครับ ตรงนี้พอเข้าใจไหมครับ เออ ซึ่ง ถ้าผสมเองนะ ลงทุนห้าสิบบาทได้สามขวดได้ส้มสามขวดแต่ดูส้มที่ขายดิ สีส้มที่ขายเนี่ย สี่สิบบาทมันถูกกว่าห้าสิบบาทก็จริงแต่มันได้ส้มมาแค่ขวดเดียวนึกออกปะ แต่เมื่อกี้เนี่ยห้าสิบบาทเราจะได้ส้มมาตั้งสามขวดอ่ะ ดังนั้นแบบที่ผสมเองเนี่ยถูกกว่าแน่ๆใช่ไหม ถูกกว่าเยอะด้วย ลองนึกดูถ้าเกิดว่าหนูจะซื้อ ถ้าไม่ใช้การผสมอ่ะแต่ใช้การซื้อให้ได้สามขวดเนี่ย หนูต้องหมดเงินเท่าไหร่ ขวดละสี่สิบสามขวดหนูต้องหมดเงินร้อยยี่สิบใช่ป่ะ แต่ถ้าหนูใช้การผสม หนูจะหมดเงินแค่ห้าสิบบาทหนูได้มาแล้วสามขวด ถูกกว่ากันเยอะเยอะเลย ตรงนี้พอเข้าใจนะครับ โอเคไม่สับสนจุดนี้แล้วนะ เอาละครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับขุนต้องการระบายนะครับ สีแดงเนี่ยสามสิบช่อง สีเหลืองหกสิบช่อง สีส้มห้าสิบช่อง นะ ขุนต้องจ่ายเงินน้อยที่สุดเท่าไหร่ นะ ต้องพยายามให้เขาเสียเงินให้น้อยที่สุดนะ โอเค สีแดงสามสิบช่องอันนี้ยังไงก็เลี่ยงไม่ได้เพราะสีแดงไม่สามารถจะเกิดจากการผสมกับสีอื่นใช่ป่ะ เอาละสีแดงสามสิบช่องครับ หนึ่งขวด สีแดงหนึ่งขวด มันระบายได้ห้าช่อง ถ้าจะระบายสามสิบช่องอย่างนี้ต้องกี่ขวด หกขวด หกขวด แล้วหนึ่งขวดมันสิบบาทหกขวดก็หกสิบ เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคิดเรื่องจำนวนขวดก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาคิดเรื่องจำนวนเงิน ยังไงสีแดงนี่ก็เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะ โอเคนะ แล้วต้องการระบายสีเหลืองหกสิบช่องครับ เหลืองหนึ่งขวดเนี่ยนะครับ ระบายได้ห้าช่อง จะระบายหกสิบช่องงั้นก็ต้องใช้สีเหลือง หกสิบหารด้วยห้า สิบสองขวด ต้องใช้สีเหลืองสิบสองขวด นี่เรายังไม่ได้พูดถึงสีส้มนะ เนี่ยเราพูดถึงแค่ตรงนี้ เพื่อจะระบายสีแดงสามสิบช่องเพื่อจะระบายสีเหลืองหกสิบช่อง เรายังไม่ได้ดูตรงสีส้มห้าสิบช่องนะ ตรงนี้สับสนอะไรไหมครับ อ่านะครับ สีส้มห้าสิบช่องครับ สีส้มหนึ่งขวดเนี่ยมันระบายได้ห้าช่อง แต่เนี่ยจะระบายห้าสิบช่อง งั้นก็ต้องใช้สีส้มนะครับ สิบขวด เห็นไหมครับต้องใช้สีส้มสิบขวด ถ้าเกิดคนขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจผสมเองก็ซื้อมาเลยสิบขวด แต่นั่นล่ะ ไม่เป็นการประหยัดแน่ๆใช่ป่ะ เงื่อนไขของข้อนี้คือต้องทำให้ขุนเสียเงินให้น้อยที่สุด งั้นต้องใช้การผสมเอง ต้องใช้การผสมเองเข้ามา จะไม่ใช่ว่าไปซื้อสีส้มมาทีเดียวสิบขวดแน่นอน นะครับอ่ะเรามาดูกันครับ สีส้มนะครับถ้าแบบผสมเองสามขวดนะครับ มันจะใช้แดงหนึ่งขวด ผสมกับเหลืองสองขวด ดังนั้นถ้าแบบผสมเองนะครับสามขวดเนี่ยจะเป็นเงินห้าสิบบาท แต่ถ้าเป็นแบบ ไปซื้อเขาเอาสามขวด ขวดละสี่สิบจะเป็นเงินร้อยยี่สิบ เห็นว่า สามขวดเท่าๆกันเนี่ยแบบผสมเองจ่ายเงินถูกกว่ามากเลย ห้าสิบบาทเทียบกับร้อยยี่สิบอ่ะ ห้าสิบบาทเทียบกับร้อยยี่สิบบาท ดังนั้นเมื่อจะระบายสีส้ม ห้าสิบช่องเราต้องใช้ หนึ่งขวดระบายได้ห้าช่อง งั้นก็เลยต้องใช้ทั้งหมดสิบขวด สิบขวดเนี่ย จะเอาแบบไหนล่ะ ถ้าแบบผสมเองนะครับ สามขวด สามขวด หนึ่งรอบก็ได้สามขวดสองรอบได้หกขวดสามรอบได้เก้าขวดยังไม่ครบสิบขวดใช่ป่ะ เออ สี่รอบมันก็จะสิบสองขวด อันนี้มันก็จะมีสีที่เหลือเนาะอ่ามีส่วนที่เกินอ่ะถ้าอย่างเงี้ย สามรอบ แต่ขอโทษสี่รอบรอบละสามขวด สามขวดห้าสิบบาท สี่ครั้งห้าสิบคูณสี่ก็สองร้อย อันนี้วิธีแรกถ้าแบบผสมเองนะครับ แบบผสมเองอีกแบบหนึ่งคือ ผสมเองสามขวดสามชุด อย่างเงี้ยก็เพิ่งจะได้แค่เก้าขวดใช่ไหม แล้วก็ไปซื้อไอ้ที่สำเร็จแล้วหนึ่งขวดมา ดูว่าแบบไหนจะถูกกว่ากัน นะ ผสมเองสามขวดสามครั้ง แต่ละครั้งนี่คือห้าสิบบาท ห้าสิบบาทห้าสิบบาทก็เลยเป็นห้าสิบคูณสาม แล้วก็ไปซื้ออีกหนึ่งขวดเพื่อให้มันครบสิบขวด อันนี้ซื้อเอาไม่ได้ผสม หนึ่งขวดจะราคาอีกสี่สิบ ดังนั้นตรงนี้นะครับก็เลยเป็นเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบวกสี่สิบเป็นเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบ งั้นถ้าเพื่อจะจ่ายเงินให้น้อยที่สุดก็ควรจะเป็นวิธีนี้ถูกป่ะ โอเคไหมครับ เอออันนี้จะไม่มีสีเหลือเลย นะครับแต่ถ้าพูดกันจริงๆแล้วเราคงอยากจะเลือกวิธีนี้มากกว่า เพราะแพงกว่าเดิมอีกสิบบาทแต่จะมีสีส้มเหลือเอาไว้ใช้ได้อีกสองขวดด้วย นะ แต่ว่าเงื่อนไขของข้อนี้คือให้จ่ายเงินให้น้อยที่สุดครับสำคัญคือจ่ายเงินน้อยสุดก็เลยต้องเป็นแบบนี้ครับ สรุปนะครับ เลือกเป็นวิธีนี้นะครับ สำหรับการให้ได้สีส้มสิบขวด อะไรนะครับ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ซื้อ หมายถึงไม่ซื้อหนึ่งขวดตรงนี้ เราก็จะมีที่เราผสมเองเนี่ย มีอยู่แค่เก้าขวดนี่ครับ เขาเราเราต้องใช้ทั้งหมดสิบขวดใช่ไหม จำในเรื่องราวได้ปะ สีส้มต้องใช้สิบขวด เพราะว่า ดูครับ สีส้มมันมีทั้งหมดห้าสิบช่อง สีส้มขวดหนึ่งมันระบายได้ห้าช่อง มันถึงต้องใช้สิบขวดเนี่ยครับ ยังไงก็ต้องต้องทำให้มันมีสิบขวด ขึ้นไปถึงจะพอ เออ แบบผสมเองมันก็เกิดได้สองเหตุการณ์อีก ผสมเองสามขวด สี่รอบ มันจะได้มาสิบสองขวด นะ อันนี้เป็นเงินสองร้อยบาท เอาใช้จริงแค่สิบขวด เหลือเหลืออยู่สองขวด เอาไปใช้จริงแค่สิบขวด เหลืออยู่สองขวด แต่จะหมดเงินไปสองร้อย แต่ถ้าผสมเอง สามขวดสามชุด เนี่ยสามขวดสามขวดสามขวด ตรงเนี้ยห้าสิบบาท ห้าสิบบาทห้าสิบบาท แต่เนี่ยมันเพิ่งจะได้เก้าขวดใช่ไหมครับ ต้องการอีกหนึ่งขวด อีกหนึ่งขวดก็เลยแบบ ไปใช้สีที่เขามีขายอยู่แล้ว เออยอมยอมซื้อของแพงมา แต่เนี่ยมันทำให้เงินรวมที่จ่ายเนี่ยน้อยกว่าครับ ตกลงจะจ่ายร้อยเก้าสิบซึ่งมันก็จะถูกกว่าสองร้อยถูกป่ะ ร้อยเก้าสิบมันถูกกว่าสองร้อย ดังนั้นวิธีที่ใช้ก็เลยเป็นอันนี้ครับ สำหรับสีส้ม นะ อ่ะทีนี้มาสรุปจำนวน ของสีส้มนะครับ ว่าเราต้องใช้ สีแดงเท่าไหร่ สีเหลืองเท่าไหร่ ดูนะครับ อันนี้ครับ มันจะแดงหนึ่งแดงหนึ่งแดงหนึ่งถูกป่ะ ตกลงก็เลยใช้แดงสาม แล้วตรงเนี้ยมันจะใช้เหลืองสองเหลืองสองเหลืองสองตกลงก็เลยใช้เหลืองอีกหก เออแล้วก็ ไปซื้อ สีส้มที่มีขายอยู่แล้วอีกหนึ่ง อันนี้คือสำหรับสีส้มนะครับสำหรับสีส้ม ดังนั้นมาสรุปยอดรวมทั้งหมด เราต้องซื้อสีแดงกี่ขวด ซื้อสีแดงหกขวดสำหรับระบายสีแดง แล้วก็สามขวดเพื่อเอาไปผสมให้เกิดสีส้ม เลยซื้อสีแดงทั้งหมดเก้าขวด สีเหลือง ต้องใช้สิบสองขวดเพื่อระบายเพื่อระบายสีเหลือง แล้วใช้อีกหกขวดเพื่อผสมให้เกิดสีส้ม งั้นสีเหลืองต้องใช้สิบแปดขวด แล้วก็ซื้อสีส้มที่เขาผสมมาเสร็จแล้วไอ้ขวดแพงๆอ่ะที่เขาผสมมาเสร็จแล้วอ่ะอีกหนึ่งขวด ดังนั้นเลยคิดเป็นเงินรวมทั้งหมดนะครับ สีแดงเก้าขวด ขวดละสิบบาทเก้าคูณสิบ เออสีเหลือง นะสิบแปดขวดขวดละยี่สิบสิบแปดคูณยี่สิบ สีส้ม ขวดหนึ่งสี่สิบบาท รวมกันออกมาเป็นเงินทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบครับ อันนี้จ่ายเงินถูกที่สุดแล้ว งงงสับสนหรือเปล่าครับ เออโอเค อ่ะ ค่อยๆโน้ตมา